แต่นั่นเองนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนก็ welcome back to my channel It's เก้กันนะคะ เย้เจอแซกอีกแล้วนะคะ
ผมชื่อแซคครับ
ผมชื่อแซคค่ะ
Ah!
ว่า
<laughs>
วันนี้นะคะเก้ก็จะทำ vlog นะคะก็คือจะมาดูว่าหนึ่งวันของเก้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน จริง ๆ มันก็ไม่หนึ่งวันแล้วล่ะ ก็ปาไปครึ่งวันแล้วเพราะนี่ก็คือบ่ายสามโมงสิบหกนาทีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะก็กำลังจะออกไปทานข้าวกันค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศร้านอาหารด้วยนะคะ เก้อยากกินสเต็กนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปเป็นร้านสเต็กที่เก้อยู่แถวบ้านนี่แหละ ก็อยากกินอาหารดีๆบ้างนะคะ ไม่ค่อยได้ไปทานร้านอาหารกับแซกบ่อยๆหรอกส่วนใหญ่ก็ฟาสต์ฟู้ดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้อยากจะลองไปทานร้านอาหารที่แบบดูเก๋ดูหรูดูดีหน่อยอะไรเงี้ย รสชาติแบบดีๆ ดูรีวิวโอเคอะไรเงี้ยนะคะ เอ
Steak!
อ
Steak!
<laughs> จริงๆ วันนี้ตอนเช้าก็ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ตอนเช้าเก้ก็แค่ตื่นเช้ามาดู Netflix กับแซกนะคะ เก้ดู Vivo นะคะ ใครยังไม่ดูไปดูนะ แซกร้องไห้ค่ะ You know what I'm talking?
Yes, I know exactly what you're talking about.
What what I'm talking about?
Uh, Vivo.
That that you cry. Yeah, I told everyone.
No, you cried.
Yeah, I cry a little bit, but you like fucking cry right? เออเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน feel good นะคะของ Sony นะ เป็นหนังเกี่ยวกับคิงกาจูนะคะ ที่แบบว่าออกไปทำภารกิจสำหรับเจ้านายนะคะ แบบ mission อะไรประมาณเนี้ยก็ไปดูนะคะ ซึ่งตอนนี้แก๊สก็แพงอยู่นะสามดอลสี่สิบห้า <laughs> Go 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 gas station man.
Uh,
Baby, you know if you go to gas station in Thailand, so they have staff to fill up the gas for you.
they were workers.
Yeah, worker. <laughs> นี่นะคะที่นี่คือบริการ self service ค่ะ อ่ะ how to fill up the gas in America?
This.
No. <laughs> โอ้ย baby, don't, it's chemical. อุ้ย
A little bit.
ขี้เล่นนะ
เล่นนะ
อยู่ ขี้เล่นนะอยู่อ่ะ <laughs> Babe, don't use. My God, babe, so good. The quality. For what time say?
ไม่ชอบปากตัวเองสีนี้เลยอะขอเปลี่ยนลิปสติกเป็นสีอื่นได้ไหมอะบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย อากาศดีมาก วันนี้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศาได้นะ ไปกินข้าวกันก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาคิดว่าเราจะไปไหนต่อนะคะ เฮ้ย baby look good
Duh.
ทำให้ปากเราเจอๆนะคะ อืม นี่นะคะ คือที่นี่ก็จะเป็น store แต่ละ store ติดติดๆกันไม่เหมือนแบบห้างบ้านเรา แต่เขาก็มีห้างแบบเหมือนบ้านเรานะ แต่ว่าคนก็ไม่เห็นจะเดินเยอะอะไรเลย อุ้ยมีแต่ฝุ่น นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร แล้วก็ Apple Store นี่ Apple Store นี่นะคะ Wow, so cool. You look awesome, baby boo. Baby, why don't you hold my hand?
Because you're too slow.
I'm not slow.
You're too slow.
อืมอืมนี่นะคะ เราก็กำลังจะไปกินร้านนั้นนะคะ ทุกคนร้านนั้นร้านนั้น Handsome boy, handsome boy, handsome boy ร้านนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ ทุกคนร้านนี้อุ้ยนี่อยู่ในร้านอาหารนะคะ นั่นคือ Bison Bison ก็คือเป็นควายนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นควายอเมริกันนะคะ ควายป่า อืม บรรยากาศในร้านนะคะ เหมือนจะ busy นิดหน่อยนะคะทุกคน อุ๊ย It's okay ก็เมื่อกี้นะคะก็ไปร้านอาหารใช่ไหม แต่ว่าคือว่ารอประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีนะคะ ก็เลยจะมาเดินซื้อของเล่น ๆ แถวนี้ก่อนนะคะ ก็เลยเก้จะไปซื้อเครื่องสำอางนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูstore เครื่องสำอางที่อเมริกานะคะ เป็นร้านที่เก้เข้าบ่อยรองจาก น่าจะเข้ามากกว่า Sephora ด้วยซ้ำนะคะ Sephora อยู่ตรงนู้น Apple Apple Store ทุกคน เนี่ย iPhone สิบสาม เมื่อกี้ยังพูดไม่จบนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไป Ulta นะคะ เป็น um, cosmetic store ร้านเครื่องสำอางที่เก้ไปบ่อยมากที่สุด Sephora เก้ไม่ค่อยได้ไป เก้ไป Ulta มากกว่า นะคะ Beauty เอา อือหืออืม Maybe just saying like Christmas gift, maybe like gift card or
Oh, oh, really?
something. Mm. Morphe. Oh, or maybe like perfume.
Some of the old songs.
Mm. I'm gonna go with that one. I'm gonna buy this. แท่งละสามร้อยบาทนะคะทุกคน ซื้อของหมดไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สี่ร้อย สองสามไม่หกร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ได้นี่มาด้วยทุกคน ของแถม แต่ก็จะเป็น product ของ Ulta นั่นแหละค่ะทุกคน มี lip gloss face primer got this
Oh, it came with all that?
อือฮึ
Oh, that's cool.
eye primer eyeshadow mascara
<laughs>
lipstick โอ้ถือว่าคุ้มนะคะทุกคน
Photo bomb.
<laughs>
Mm-hmm.
Photo bomb. Thank you, my photographer. Video photographer. ฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ อุ้ยทุกคนดูบรรยากาศสิ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศสิคะ Sephora นั่นไง อันนี้คือ Sephora อยู่ตรงนู้นเลย เป็นอดอ
Ooh, yeah, it feels good.
<laughs> อ๋ออ่ะ good night.
Feels so good.
ตอนนี้ก็คือนั่งอาบแดดกันอยู่นะคะ sun sun sunbathing sunbathing can you say that again?
Sunbathing.
Sunbathing ก็คือการอาบแดดนั่นเองนะคะทุกคน มันก็หนาวๆนะ แต่ว่าก็คือถ้าเราได้นั่งกลางแดดก็คือดีมาก สิ่งหนึ่งที่ชอบที่อเมริกานะคะ ก็คือแสงมันสวยมากทุกคน คืออันนี้คือแสงแบบ ดูดิ ดูแสงดิ แสงดีมาก The sun here is so perfect. It look like my my makeup is so perfect, but actually it's not.
I know, but that's what I think every time I see you.
Huh?
That's what I think every time I see you.
Oh, okay. Oopsie. <laughs> แผนเปลี่ยนนะคะทุกคนก็คือว่าต้องพาแซกไปตัดผมก่อนนะคะ เพราะว่า Third why don't you oh
Yeah. Oh, oh, yeah.
อ๋อ
That's crazy. Looks like I have my seatbelt on.
<laughs> Oh, that's mine. I thought that's yours. I'm sorry. Um <laughs> well, the video recorded too.
Yeah, good.
ก็คือต้องพาแซกไปตัดผมก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แซกวันอาทิตย์แซกต้องไปทำงานนะคะ แล้วร้านตัดผมปิดหกโมงเย็น แล้วตอนนี้คือสี่โมงจะครึ่งแล้ว ก็เลยเออ งั้นเดี๋ยวทิ้งคิวนั้นไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ How long?
Three hours. Getting a really fancy haircut.
Remember before and then after. We'll see.
Golden hour.
After. This is after. So is that different? Is that different?
Yeah. Feels
Did you shave it?
no.
Okay ทุกคน finally we gonna go back and then go to the restaurant and eat. เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยค่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะเก้ก็อยู่ที่ร้าน Ted Montana Grill บรรยากาศดีมากดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะเหมือนขึ้นชื่อในเรื่องของสเต็ก Bison นะคะแซกก็สั่งสเต็ก Bison ใช่ไหมเก้สั่งเป็น beef เป็นเนื้อวัวปกติใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างนะคะ ว่ามันจะแตกต่างกันไหม What is it? Cucumber?
I don't know what that is. <laughs>
Mm.
Yummy?
Salty. Eat it. Don't smell it. It weird, right? Bison nacho. Um, yummy. มาแล้วทุกคน Who's coming? อันนี้ baked potato นะคะ แล้วก็หัวหอม เฟรนช์ฟราย แล้วก็ beef ของแซกเป็น bison
Mm.
บรอกโคลีแล้วก็ baked potato เดี๋ยวเราจะมาลองโอ้ยดูดิ A little difference Bison นะคะ ก็คือมันคือควายอเมริกาเนี่ยแหละ แต่ว่าหรือว่าเรียกว่ากระทิง กระทิงอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ Bison นะจะหาเจอแถวแบบว่าพวกแบบไวโอมิง มอนเทนามอนเทนาเป็น state หนึ่งของอเมริกานะคะ เป็นรัฐในฝันที่เก้อยากจะไปเที่ยวเหมือนกัน เก้เคยเจอ Bison ตัวจริงแล้วนะ เออ ตอนไปอ่าเยลโลสโตนนะคะ
อร่อยครับมาอร่อย
อร่อยมากมาก
อร่อยอร่อยมากมาก
อร่อยมากๆ
มากมาก
กินไม่หมดนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องเอากลับไปกินที่บ้านนะคะ จานนี้นะคะ ก็ตกที่ประมาณ ก็ประมาณพัน พันนิดๆอะไรเงี้ย พันหน่อยๆ แซกก็ของเก้คือสามสิบห้าดอลใช่ไหมคะ ก็คูณสามสิบไปแล้วแบบสามสิบสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ย แล้วก็อันนั้นก็สามสิบเก้าดอลก็เกือบสี่สิบ สี่สามสิบสองก็พันสองประมาณเนี้ย เออ ของแซกของเก้ก็ประมาณพันต้นๆอะไรอย่างงี้ ที่เราอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เรากำลังรอเล่นโบว์ลิ่งนะคะ
Single.
Single ready to mingle Zack friends นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เรากำลังรอเล่นโบว์ลิ่งอยู่ทุกคน ก็มา hang out กับเพื่อนๆนะคะ ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่จุดสุดท้ายที่เราจะ hang out แล้วก็กลับบ้านนอน นี่ซัมมิตนะคะ อันนี้เพื่อน อันนี้เพื่อน You're gonna be on my vlog. <laughs> ตอนนี้อยู่ซัมมิตนะคะ นี่ Josh, Zach and Ian, <laughs> Kate, Reese.
Oh, you're recording.
<laughs> โอ้ยทุกคนเมื่อกี้เล่น laser tag นะคะโคตรสนุกเลยหัวใจจะวายประมาณ สิบห้า นาทีต่อเกมนะคะ How's laser tag?
Oh my god, it was so fun.
<laughs> It was is your first time or
No, second.
Uh,
Wait, I want to be in your vlog video.
Okay.
Uh, ooh, I like the quality.
ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเกมโซนเกมอะค่ะ ให้แบบมาเล่นคือแบบว่ามาเดทอะไรอย่างเงี้ย teenager date ประมาณนั้นพอเล่นเสร็จใช่ไหมก็คือไปสามารถไปแลกของได้ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร Gold Mine นะคะ อันนี้ก็คือโบลิ่งนะคะ มาเล่นโบลิ่งกับเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จบกันไปแค่นี้นะคะ Good night นะคะ หวังว่าจะ enjoy กับ My Day นะคะ
See you next time.
ค่ะ
I feel like we shouldn't have had that.